ดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรโยกย้ายราศีในวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคม ปี 2568 ได้ย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนู การมาของดาวพระอาทิตย์ในครั้งนี้ได้ตำแหน่งที่โดดเด่นเป็นเทวีโชค ส่งผลทำให้แต่ละลัคนาราศีได้รับอิทธิพลจากดาวพระอาทิตย์อย่างแรงกล้า ดาวพระอาทิตย์นะคะเป็นดาวที่ให้ความหมายในด้านยศศักดิ์เกียรติยศ ความเป็นผู้นำ ความเชื่อมั่นในตัวเอง และเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เพศชาย เช่น คุณพ่อ คุณลุง คุณอา หรือหัวหน้างานเพศชายเป็นต้น นอกจากนี้นะคะ ดาวพระอาทิตย์ยังเกี่ยวข้องกับการแข่งขัน การมุ่งสู่เป้าหมาย และถ้าเป็นในเชิงของอุปนิสัยค่ะดาวพระอาทิตย์ก็จะให้ผลออกไปในเชิงหัวดื้อหัวรั้น ไม่ยอมก้มหัวให้ใครง่ายๆ ใจร้อน ใจเร็ว และบางครั้งก็จะมีเรื่องของการวางมาดวางท่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ในรอบระยะเวลา1 เดือนที่ดาวพระอาทิตย์ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ ก็ถือว่ามาอยู่ถูกธาตุนะคะ เพราะว่าดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวธาตุไฟ มาสถิตอยู่ที่ราศีธนูซึ่งเป็นราศีธาตุไฟ เพราะฉะนั้นอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์ที่โคจรยกย้ายในครั้งนี้ ก็ย่อมจะส่งแรงผลักดันต่อแต่ละลัคนาราศีหรือให้ผลต่อแต่ละลัคนาราศีในด้านที่เด่นชัดแตกต่างกันออกไป แต่ละราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวพระอาทิตย์ด้านใดบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะดาวพระอาทิตย์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ในวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 14 มกราคม ปี 2568 ดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะได้ทำการโคจรยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีธนู มาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา และการมาของดาวพระอาทิตย์นะคะก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเทวีโชค ในช่วงที่ดาวตนุลัคนานะคะได้ตำแหน่งที่โดดเด่นมาอยู่ในเรือนปุตตะเรือนของอารมณ์เรือนของความสนุกสนานเรือนรื่นเริงเรือนที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารและโชคลาภแบบนี้นะคะจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีสิงห์มีความสบายอกสบายใจมากขึ้นค่ะคุณจะมองว่าตอนนี้ตัวคุณอยากจะทำอะไรก็ได้ทำมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ทำตามใจตัวเองนะคุณอยากจะไปเจอใครคุณก็ได้เจอหรือไม่อยากเจอใครคุณก็ไม่ไปเจอคนนั้นอยากจะหยิบจับทำอะไรคุณก็ได้เริ่มทำนะคะตามความพึงพอใจเลยมันเป็นเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยได้ทำตามใจตัวเองมากขึ้น ได้ปลดปล่อยได้ปลดเปลื้องความกดดันหรือว่าความเครียดต่างๆมันเหมือนกับว่าคุณมีความบันเทิงคล้ายๆเด็กค่ะเด็กเวลาเขาอยากทำอะไรเขาก็ทำตามใจ และชาวสิงห์ในช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเวลาคุณอยากทำอะไรคุณก็จะได้ทำตามใจที่คุณอยากทำแล้วก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ริเริ่มสิ่งใหม่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่มีคนเข้ามาผลักดันช่วยเหลือเกื้อกูลมันเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์มีความโดดเด่นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะรวมไปถึงมันเป็นช่วงเวลา1เดือนที่คุณจะได้เฉลิมฉลองค่ะมีการพบปะมีการสังสรรค์กับเพื่อนฝูงมีความสุขเกิดขึ้นภายในใจจนชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะรับรู้ได้เลยนะคะว่าในช่วงห้วงเวลานี้คุณจะได้อยู่ใกล้กับคนที่คุณรักคุณจะได้เจอคนที่คุณอยากเจอและคนที่รักคุณเขาก็จะมาเจอคุณมีการพูดคุยสนทนาแลกเปลี่ยนกันได้อยู่ในสังคมที่คุณพึงพอใจนั่นเองค่ะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของการทำงานนะคะถือว่าในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีความโดดเด่นมากในเรื่องของโปรเจกต์งานใหม่ๆค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ริเริ่มสิ่งใหม่งานใดที่คุณอยากจะทำมานานแล้วแต่ยังไม่มีจังหวะยังไม่มีโอกาสได้เริ่มช่วงนี้เหมาะมากนะคะเป็นเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มสิ่งใหม่ๆบางคนอยากจะหาความรู้เพิ่มเติมอยากจะเสริมทักษะให้กับตัวเองในด้านต่างๆยกตัวอย่างเพื่อให้คุณเห็นภาพง่ายๆนะคะถ้าคุณยังทำเบเกอรี่ไม่เป็นทำขนมไม่เป็นช่วงนี้ตัวคุณมีเกณฑ์ที่จะไปเรียนทำขนมเพิ่มไปหาความรู้เพิ่มทักษะบางอย่างให้กับตัวคุณซึ่งส่งผลดีนะคะมันเป็นช่วงที่คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่และโอกาสใหม่ๆมันก็จะตามเข้ามาค่ะมีเหตุการณ์ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเพราะดาวตนุลัคนามาอยู่ในเรือนปุตตะเหตุการณ์ใหม่ๆบุคคลใหม่ๆตัวละครใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในด้านการงาน อาจจะเป็นลูกน้องบริวารใหม่ๆก็ได้นะคะที่เขานำความสำเร็จหรือว่านำโอกาสบางอย่างมาให้ช่วยเหลือ support ตัวคุณได้ดีนำโชคนำลาภมาให้ส่งเสริมทำให้คุณมีลาภยศเกียรติยศชื่อเสียง ดาวพระอาทิตย์ถือเป็นดาวธาตุไฟโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีธนูซึ่งถือว่าเป็นราศีธาตุไฟแล้วก็ทำมุมตรีโกณร่วมธาตุด้วยจะยิ่งส่งพลังให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมากค่ะมันเป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณสามารถยืนอย่างสง่าผ่าเผยต่อหน้าหรือว่าท่ามกลางผู้คนได้โดยที่คุณไม่ได้รู้สึกเคอะเขินหรือเขินอายอะไรคุณยืนอย่างมั่นใจค่ะเพราะคุณมองว่าสิ่งที่คุณกระทำในเวลาที่ผ่านมามันถูกต้องคุณทำตามความพยายามของคุณผลงานของคุณมันออกมาโดดเด่นคุณได้รับชัยชนะคุณได้รับเกียรติยศมีคนยกย่อง คุณก็สามารถยืนได้อย่างสง่าผ่าเผยนี่เป็นความรู้สึกของชาวลัคนาราศีสิงห์ในด้านการทำงานเลยนะมันเป็นจังหวะที่ดีมากๆผู้หลักผู้ใหญ่ให้การเมตตาเอ็นดูตัวคุณคุณจะขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องบริวารก็มักจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้เวลามีหน้าที่อะไรล้นมือต้องรู้จักกระจายงานให้ดีนะคะต้องรู้จักมอบหมายงานให้กับคนที่เขาถนัดในด้านนั้นๆต้องมองคนให้ออกดูคนให้เป็นว่าคนคนนั้นเขาชอบงานลักษณะไหนเขาชอบติดต่อกับผู้คนก็มอบหมายให้เขาทำ คนคนนี้เขาชอบอยู่กับที่ไม่ชอบเดินทางก็มอบหมายงานเอกสารให้เขาทำเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยนะต้องดูคนให้ออกแล้วคนเหล่านั้นจะเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดี ชาวสิงห์ก็ต้องใช้ความคิดใช้สติปัญญาใช้ความสามารถในการมองคนเหมือนกันนะ และในช่วงนี้นะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษามีโอกาสที่คุณจะได้เจอลู่ทางของตัวเองเจอแนวทางที่ชัดเจนเรียนอะไรมาจบอะไรมาได้ไปทำงานในสายงานนั้นๆหรืออยู่ในวัยมัธยมอยากจะเข้าต่อในมหาวิทยาลัยรู้ลู่ทางที่ชัดเจนของตัวเองคุณก็มุ่งไปในด้านนั้นบางคนชอบภาษาไปในด้านภาษาบางคนนะคะชอบในเรื่องของอาหารก็ไปในด้านคหกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีลู่ทางของตัวเองที่ชัดเจนนะคะชาวสิงห์ถือว่าระยะนี้โดดเด่นมากนะไม่ว่าจะเป็นการงานการเรียนการศึกษาการลงมือปฏิบัติคุณมีไฟคุณมีความกระตือรือร้นเพราะดาวพระอาทิตย์มาอยู่ในเรือนปุตตะซึ่งเป็นเรือนของอารมณ์คุณจะมีไฟแห่งความต้องการมากขึ้นเพราะคุณอยากจะก้าวหน้าคุณมีจิตใจของความเป็นนักสู้ความเป็นผู้นำมันอยู่ในตัวคุณอย่างมากเลยทีเดียวนะถือว่าเป็นจังหวะที่ต้องรีบเร่งในการที่จะผลิตผลงานออกมาไม่ว่าจะอยู่ในงานฟรีแลนซ์งานออนไลน์สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆก็ต้องรีบผลิตคอนเทนต์ออกมาให้มากที่สุดนะคะ ในด้านการเงินการทองกันบ้างค่ะชาวสิงห์มีโอกาสที่จะได้โชคลาภโดยเฉพาะได้โชคได้ลาภจากเด็กจากบุตรจากบริวารหรือคนท้องใครที่ชอบซื้อลอตเตอรี่นะลองให้คนท้องหยิบฉลากให้ลองให้เด็กลองให้คนอายุน้อยกว่าหยิบให้ก็มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภมาแบบคาดไม่ถึงนะคะ และชาวลัคนาราศีสิงห์บางทีคนที่อายุน้อยกว่าคุณจะมาชี้ช่องทางอะไรบางอย่างให้กับคุณในการหาเงินหาทองถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวอย่ามองข้ามความคิดความเห็นของเด็กหรือคนอายุน้อยนะคะ ชาวสิงห์ในแง่มุมของการทำงานมีเกณฑ์ใช้เงินไปตามอารมณ์ ใช้จ่ายตามอารมณ์ค่ะ ใครอารมณ์ดีก็ไปกินไปช็อปไปใช้ใครอารมณ์เสียก็ไปกินไปช็อปไปใช้เหมือนกัน นะเพราะช่วงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณเลยอ่ะ โอ๊ยวันนี้อารมณ์ไม่ดีไปปาร์ตี้กับเพื่อนดีกว่าหรือวันนี้อารมณ์ดีมากไปช้อปปิ้งดีกว่ามันมีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินเยอะเหมือนกันนะคะและไม่พอเท่านั้นนะชาวลัคนาราศีสิงห์ยังมีเรื่องของการเปย์คนรอบข้างด้วยไม่ว่าจะเป็นการจ่ายเงินให้กับคนรักคู่รักจ่ายเงินไปให้กับลูกหลานบริวารคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวคุณต้องการที่จะให้คนใกล้ตัวคุณมีความสุขนะคะต้องการที่จะให้คนใกล้ตัวคุณได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย เพราะฉะนั้นสมัยก็มองว่าคุณค่อนข้างที่จะเต็มใจจ่ายอยู่เหมือนกันนะคะไม่ได้ติดขัดไม่ได้เดือดร้อนการเงินก็ค่อนข้างโฟลว์ใครทำการค้าการขายก็จะเห็นได้ว่าช่วงนี้คึกคักค้าขายดีหรือมีงานเสริมงานพิเศษเข้ามาพอดีทำให้คุณมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆนะคะเทศกาลงานในช่วงปีใหม่ก็ขายดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นช่วงจังหวะพิเศษที่มีเข้ามา นะถือว่าเป็นผลดีต่อชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างมากในแง่มุมที่คุณจะต้องระมัดระวังให้ระมัดระวังคดีความให้ระมัดระวังมิตรจะกลายเป็นศัตรูให้ระมัดระวังการมีปัญหาสอดแทรกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะใครที่มีคู่มีคนรักอาจจะระมัดระวังเรื่องบุคคลที่3หน่อยนะไม่ได้หมายถึงมือที่3แต่เป็นบุคคลที่3ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องหรือคนที่คุณรู้จักอาจจะมีเรื่องมีราวมีปัญหาอะไรบางอย่างแล้วทำให้คุณและคู่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกันก็ได้นะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังในแง่มุมของสุขภาพให้ดูแลในเรื่องของระบบช่องท้องช่วงล่างระบบสืบพันธุ์ต่างๆดูให้ดีนะคะอย่าประมาทอย่าละเลยถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากจะให้ไปตรวจสุขภาพประจำปีกันทุกปีนะคะ ต่อมาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะชาวสิงห์มีเสน่ห์มากท่านใดที่โสดอยู่มีเด็กมาจีบมาชอบนะมีคนอายุน้อยกว่ามาจีบมาชอบนะคะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามอย่างมากรวมไปถึงชาวสิงห์ท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้คุณอ้อนแฟนได้เลย ขออะไรแฟนได้เลยเขาจะให้คุณเลยนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ออดอ้อนได้เลยนะคะมีเสน่ห์มากๆแล้วก็แฟนหรือว่าคู่รักของคุณเนี่ยเขาก็จะทำตามใจคุณด้วยนะคะใช้จังหวะเวลานี้ให้เกิดประโยชน์นะหาเวลาไปเที่ยวไปพักผ่อนด้วยกันหรือหากิจกรรมทำร่วมกันให้มากขึ้นหรือเป็นช่วงเวลาพิเศษที่ได้อยู่กัน2คนตามลำพังบ้างก็จะดีอย่างมากเลยทีเดียวค่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ชาวสิงห์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ